เจ้าสิมาเบิ่งก็ยังว่ามัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
บ่มีไงดีเบิ่งนำ
ออกจาก
บ่เห็นเฮา
อำเภออรัญประเทศครับสระแก้ว สิเดินทางเข้ากรุงเทพครับประมาณ220โล แล้วก็มื้ออื่นจั่งสิได้
เจอใครครับ
เดินทางต่อจากกรุงเทพไประยองครับ พ้อกันอยู่ที่ อำเภอปลวกแดง มื้ออื่นอยู่ไสเกาะแองจี้สะพานสี่เนาะ
100 โลยาวๆเรา
วัดสะพานสี่บ่
พัทยา
ไม่เคยครับ
ไปพัทยาค่ะพาลูกไปเที่ยวหนูมาตาสตึกค่ะบุรีรัมย์
แม่นบ่ แองจี้ สะพานสี่บ่มื้ออื่น
มาเรียนหมอแล้วกันเลย
แม่นจ้ะ มาแต่ไหนค่ะ
สนามบิน
อ๋อจ้ะหนูกับมาหนูกับอยุสตึกแหละค่ะ
สะพานสี่
ผมอายุสตึก
อยู่ไสค่ะ
เลยบ่อวินไปหน่อยหนึ่งครับสะพาน
อ๋อมาตก
ที่สนามบินไหม
สี่ครับ
สุพรรณหนูอยู่ในสตึกเลยค่ะอยู่คุ้งมูลไหมค่ะ
อ๋อ
ขี่รถจากสระแก้วเข้า
อยู่ฟังมุ่น
แม่นจ้ะอยู่ติดฝั่งมูลเลย
กรุงเทพ แล้วก็จากกรุงเทพไปสะพานสี่ เสร็จจากสะพานสี่ก็จะเข้าไปศรีสะเกษครับมื้ออื่นสิเดินทางไกล
พี่น้องมาหาพี่น้องข้างสตึกนำมา พี่น้อง
หลายกิโลอยู่ครับรวมๆแล้ว
สตึกนำมาอีกกันมา
อันนี้ว่าจะทอดใส่ค่ะ
ต้องพันทั้งนี้ดิครับไปแล้วไปนั่น
ค่ะ
อยู่แล้วเขาแรงมากมาได้
แม่นจ้ะเรียนไปนี่
เขารีบสอด ไปสีเขา เอา
อันนี้จะไปใส่ต่อค่ะ
มื้อนี้ก็มาจากบ้าน
เขากรุงเทพ
ธุระ
ไปเขากรุงเทพกับไปป้อนน้ำกันเลย
ตุน ตำบลบ้านด่านครับอำเภออรัญประเทศ
เสร็จน้ำกันเลย
โอ้พี่น้อง FC หลายอีหลีครับ
ไปตัวเตียงเลย
มื้อนี้ เต็มสังกะสีเลย
เดือนมีนากับพัก เดือนมีนากับมาเลสตึกแล้ว
แล้วมีหน้าบอก
แม่นค่ะ
แม่บอกคนนั้น เดี๋ยวมีหน้าสตึก
จอดพักรถครับ
เคยเบิ่งปฏิทินเชียงเชียวอ่ะ
พักรถ หน่อยหนึ่งก็สิเดินทางแล้วครับเดี๋ยวสิ
เพราะว่าอีหยังก็
ภาพ
งานมัน
อาจารย์เนี่ย
งานสตึก
เพิ่นนัด10โมงเช้าครับ
แล้วบางมือแรกไอ้เสียงไม่หกมากค่ะ
ไปถึงกรุงเทพก็สิประมาณ
งานเตรียมเพิ่นบ่
แม่นค่ะอยู่อำเภองานไหนจะพอนะคะ
ตีห้า ตีห้าแล้วก็พักจักหน่อยหนึ่งครับ
แม่จะแต่ว่าเสียงวิ่งหกตบถ่ายด้วยปล่อยสีไข่ก็
เพิ่นก็นัด10โมงเช้าอยู่เมเจอร์รัชโยธินครับ
แล้วก็มีอีหยังก็ศิลปินผู้ไทยบอกค่ะ งานสตึกบ่เป็นตะเบิ่งค่ะที่ไหนขาย
หนาวแท้
เพิ่นมาขอถ่ายรูป
นี่น่ารักจังสวัสดีค่ะ
คนถ่ายรูปเนี่ยโอ้ย
ติดตามตลอด
ติดคอ
ผมถ่ายให้ครับครับ
แต่มาได้ใส่จัง
อันมาตาสตึกค่ะสิไปพัทยา
อ๋อ พี่นุ
หนึ่งสองสาม
หนูถ่ายไหม หนูถ่ายไหม
ยังติดหน้าแล้วบ่
บ่ติดดอก
ขอบคุณค่ะ น่ารัก
อ่ะบ่ถ่ายบ่
ค่ะ บกล้าถ่าย งานเอ้ย
FC จากอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ
อำเภอเมือง
อันนี้มัน
ไข่ไหม
ถ้าสิกินหยังดี
ไข่
เอาไข่บางหันบ่ได้กินบ่
มันเน่า
บ่ไข่เน่าบ่
มีอยู่หกหน่วยเน่าวัด แก่มือ หัวให้กินไข่เหลือสองหน่วย
นี่ได้ไข่ลวกบ่ลุง
นะ
ไข่ ออนเซ็นน่ะ
มันได้อันเดียวนี่เดียวอันนี้มันได้สอง
บ่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ทุกมือกินไข่ได้ป่ะนี่
แม่แต่ของเรามีบออยู่ทั้งรถ
กินไข่
กาแฟ
กินไข่ดีเด้กินกล้วยกินไข่ดีเด้แองจี้บ่เอากล้วยบ่
รสกาแฟ
กินสิยัดเยียด
ไอ้กี้ เอากล้วยวะปอดเดียว เป็นหน่วยใหญ่
โอ้ย
เอาเรื่องหน่วยใหญ่มาวะ
นี่ของกินนะอีกนี่
ไปแล้ว
กินได้ มันเป็นพวกผัก พวก อันนั้นผลไม้ นี่กินได้ กินได้
เอาผลไม้นะ <coughs> กินในรถ ผลไม้
มันเป็นจังไดมันน่ะนี่แม่
มันญี่ปุ่นบ่
จะทำแล้วก่อน
มันก็หวานแล้ว
มันเสีย มันหวานบ่
หอมหวานรับประทานง่าย
ว่าเรียกพูด
แกหน่อยเขาแกน้อย
ไปแก้อีกข้างนอก ไปอีกไป ของเจ้า
บ่ฮู้สิเอาหยัง
เรื่องน้ำของเขาน้ำของมาเป็นแบบ
เหมือนกัน
เหมือนกันแบบบ่แม่นโอเค
อันนี้เรียกใครนะ
บ่ที่ไปวิ่งอ่ะ
อันนี้เรียกใคร
ที่ไปวิ่ง
เรียกใคร
ไปแล้ววิ่งแหม
อลิส
กล่องยังไง
หน่อย
ไปก็รถทิ้งไหมอันนั้นกระจู้กันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้อีกอันนึง
แม่
อันนี้ใคร
บ้านโป๊
พ่ออะไร
โป๊เก๋
พ่ออะไร
แก่
พ่อเอก
ไม่เตรียมตัวปะ
พ่อเอกพ่อเอก
หน่อย
ห้องหลายมากเลยนะเพลงเนาะ
หลายที่สอนหลายอยู่นี่
แล้วบอกว่าเนี่ยห้องไปได้
เขา
อะไรเว้ยเดี๋ยวโคราชไปเลยโคราช
เวลาถึงเที่ยงอย่างเดียวเหรอ
ได้อยู่นี่หรอผมไปนั่ง
หมุนทำไมไม่ต้องหมุนโอ้ยอะพ่อดากก็ล่างเหม็น
เอาไปดมดากเขาตอนเย็น
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พัฒนาหนาดุมไปลงไป
พี่บอลต้องแบบเอาไปใส่
อ้าวหมองนี้คือโต๊ะบ่มีโต๊ะเนาะ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อาศัยต้นไม้ต้นนี้ไป
เสร็จแล้วก็ปอยเสร็จแล้วก็ปอย
อะไรก็ไป
เสร็จแล้วก็ปอย
กินน้ำแห้งของพวกนี้
เอา
โอ้
ป้า
แหงแต่
เอาแล้ว
หน่อยนึงแม่
ไปกินน้ำมันกัน
ดีแบบ
พ่อเปิดเลย
เอาบ่ได้ปิดเด้ล่ะบ่ได้ล็อก
อยากได้ซอสเหมือนวันนั้นอ่ะ
ข้าวใครข้าวพ่อเอกข้าวพ่อเอกป่ะ
สวัสดียัง
มันเป็นซอสมาม่าเผ็ดนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
เขาขายแยกสิ เผ็ดแกงข้าว
โตซ้ำอีหยังนี่สิมากินเพชรก็ได้แสบท้อง
ดีเด้มีหม่องนี่ให้กินเนาะบ่มีหม่องนั่งเลยเนาะเออเดี๋ยวที่แล้วเอาสายมาปูอยู่นี่เด้
มานี่
ที่ล่ำมวยไทยนั่น
โอ้
กูสาร พี่กวนนางอยู่ในกลุ่ม
ออกต้นไม้พอดีเลย
ชุดกูใหม่วะดิ
เขาเลยกิน
เมสซี่มันกินข้าวอย่างของงูเขียวโบงอ่ะ
ไม่รู้
พอลุงแล้วอ่ะ
เขากินข้าวยังไง
โอ้ยแล้วก็มาให้
กินน้ำมันมะพร้าวเหรอ
มาทีนักฟุตบอลเขา
หมอนบ่มักซีดไหม
มันบ่อันนี้บ่มันบ่เลี่ยนบ่น้ำมันมะพร้าว
มันกินเมื่อนั้นไม่หน่อยให้กินเป็นกินยากอยู่ด้วย
มะพร้าวไว้
กินได้อยู่
มาทามือเลย
มันจะพอกินได้อยู่
กินแต่น้ำมันหมูล่ะซุมื้อนี้
มีเอาเงินมาบาท
ปลาสลิด
น้ำมันหมูหมูสามชั้น
สั่งน้ำหนัก
ข้างมาต้องไปตี
เดี๋ยวกินข้าวแล้วออกเดินทางต่อเข้ากรุงเทพครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหวังทุกวอนครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องติดตามหน่อยด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ